คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคม ความหมายของคอมพิวเตอร์ ตามความหมายของพจนานุกรมให้ความหมายไว้ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆที่ง่ายและซับซ้อน โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ถูกประดิษฐ์ออกมาให้ประกอบไปด้วยความทรงจำในรูปแบบต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลอย่างน้อยหนึ่งส่วนที่มีหน้าที่ดำเนินการการคำนวณเกี่ยวกับลำดับการทางตรรกศาสตร์ และส่วนควบคุมที่ใช้เปลี่ยนแปลงลำดับของตัวดำเนินการ โดยยึดสารสนเทศที่ถูกเก็บไว้เป็นหลัก ความหมายของระบบโทรคมนาคม โทรคมนาคมหมายถึงการสื่อสารข้อมูลระยะทางไกลในรูปแบบสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในอดีตระบบโทรคมนาคมให้บริการในรูปแบบของสัญญาณเสียง ผ่านสายโทรศัพท์ที่เรียกว่าสัญญาณในระบบอนาล็อก แต่ในปัจจุบันสัญญาณโทรคมนาคมกำลังจะกลายเป็นการถ่ายทอดสัญญาณในรูปแบบดิจิทัลทั้งหมด
อุปกรณ์โทรคมนาคม โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ โมเด็ม สายใยแก้วนำแสง ดาวเทียม วิทยุ โทรสาร องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร ข้อมูลและสารสนเทศ กระบวนการทำงาน การประมาณ การสร้างความน่าเชื่อถือ การพัฒนา
ประเภทของคอมพิวเตอร์ 1. ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ 2. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ 3. มินิคอมพิวเตอร์ 4. ไมโครคอมพิวเตอร์ ลักษณะการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ 1. การประมวลผลส่วนบุคคล ไมโครคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล จะมีการประมวลผลโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว ที่เป็นอิสระจากกันแต่ละเครื่อง จะไม่สามารถติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงร่วมกันได้ 2. การประมวลผลแบบศูนย์ เป็นระบบที่นำอุปกรณ์ประมวลผลทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์มารวมไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว โดยมีผู้ทำหน้าที่ควบคุมการประมวลผลเพียงคนเดียว 3. การประมวลผลแบบกระจาย เมื่อมีการใช้งานในองค์กรที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้มีระบบการทำงานที่มีขนาดใหญ่ จึงมีการนำการประมวลผลแบบกระจายจากศูนย์กลางมาใช้เพื่อชดเชยข้อจำกัดของการประมวลผลแบบศูนย์ที่ค่อนข้างล่าช้า ส่งผลให้สามารถจัดสรรทรัพยากรเพื่อกระจายและแจกจ่ายการใช้งานข้อมูลต่างๆ
ประเภทของสัญญาณในระบบโทรคมนาคม 1. สัญญาณอนาล็อก หมายถึงสัญญาณข้อมูลแบบต่อเนื่อง มีขนาดของข้อมูลไม่คงที่ มีลักษณะเป็นเส้นโค้งต่อกันไป โดยสัญญาณอนาล็อกจะถูกรบกวนให้มีการเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดได้ง่าย เช่น สัญญาณในสายโทรศัพท์ 2. สัญญาณดิจิทัล สัญญาณที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง มีขนาดแน่นอน ซึ่งจะมีการกระโดดไประหว่างสองค่าคือ ระดับสัญญาณสูงที่สุดและระดับสัญญาณที่ต่ำที่สุด